ตามที่มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ว่าตลาดใหม่นาเกลือมีผู้ติดเชื้อโควิดเป็นจำนวนมากจนเป็นคลัสเตอร์ใหม่ ล่าสุดวันนี้นายมาโนช หนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาออกมาชี้แจงค่ะ การที่มีการแชร์ข้อมูลข้างต้นเป็นเรื่องการตีข้อมูลข่าวที่ผิดพลาดนะคะ ตลาดใหม่ที่กล่าวถึงนั้นเป็นคลัสเตอร์คือตลาดใหม่ชลบุรี มีชื่อเดียวกันกับตลาดใหม่นาเกลือ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาตลาดใหม่นาเกลือพบผู้ติดเชื้อสี่รายนะคะ แล้วก็ที่บริเวณทางแยกหลังวัดสว่างฟ้าพุทธารามสองรายค่ะ จึงไม่ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ เพราะมีผู้ติดเชื้อเพียงแค่ไม่กี่คน นอกจากนั้นนะคะ ยังให้ฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค สำนักการสาธารณสุขเมืองพัทยาลงพื้นที่ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับทางตลาดพร้อมกับกำชับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ
สุดนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันอังคารเนี่ยมีจำนวน ก็คือใช้ชื่อคำว่าตลาดใหม่และตลาดเก่าเหมือนกันนะครับแต่ว่า คนที่ติดเชื้อนะครับอย่างที่เราทราบอยู่เลยนะครับว่าที่ตลาดใหม่นาเกลือเนี่ย ล่าสุดเนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันอังคารเนี่ยมีจำนวนแค่สี่คนนะครับสี่คนแล้วก็บริเวณ หลัง หลังตลาดเก่านะครับหลังตลาดเก่าก็คือประมาณซอยก่อนถึงเส้นซื่อนะครับมีผู้ติดเชื้อแค่สองคนนะครับก็คือมีจำนวนแค่นี้นะครับมีจำนวนแค่หกคนนะครับจาก จากวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ ข่าวลือต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเฟกนิวหรือต่างๆเนี่ยครับมีการแชร์ข้อมูลกันนะครับว่ามีการเป็นคลัสเตอร์นะครับคือ คือตลาดใหม่เนี่ยไม่ถือว่าเป็นคลัสเตอร์นะครับเพราะว่ามีคนติดเชื้อแค่สี่คนแล้วหลังจากที่เราลงไปตรวจแล้วเนี่ยทางสาธารณสุขอำเภอลงไปตรวจแล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับไม่มีเกิดขึ้นผู้ที่ อยู่ใกล้ชิดหรือว่าผู้ที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยเนี่ยตอนนี้เราก็ได้นำตัวไปตรวจแล้วก็ยังไม่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ
ผู้ติดเชื้อที่พบเนี่ยอยู่ภายในตลาดหรือนอกตลาดพอจะบอกพิกัดได้ไหม
เอ่อเพราะส่วนหนึ่งนะครับที่ตลาดใหม่เนี่ยก็เป็นคือเป็นแม่ค้า แม่ค้าที่อยู่ในตลาดใหม่นะครับอย่างที่เราบอกแล้วว่าเขาติดคนเดียวนะครับแล้วก็คนที่ใกล้ชิดเนี่ยไปตรวจแล้วก็ยังไม่พบเชื้อนะครับ ไม่พบเชื้อแล้วก็บริเวณอีกสองท่านอีกสองคนนะครับที่อยู่ ทางไปถึงซื้อก็ติดเชื้อที่บ้านนะครับไม่อยู่ในไม่ได้อยู่ในตลาดเก่านะครับไม่อยู่ในตลาดเก่า ตลาดใหม่ทั้งตลาดเก่านะครับตอนนี้ที่เราลงไปตรวจทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับก็คือเป็นติดเชื้อจากบุคคลภายนอกที่นำเชื้อมาแล้วก็ไปสัมผัสผู้ป่วย จากเพื่อนนะครับที่ ที่เดินทางมาหาเขานะครับเดินทางมาหาเขาเนี่ยก็ทำให้ติดเชื้อกัน แต่ตอนนี้การควบคุมการควบคุมโรคที่ตลาดใหม่เนี่ยก็ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับณ ณ เวลานี้นะครับ
เมืองพัทยาตอนนี้มีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับหลังจากเราทราบจากสาธารณสุขอำเภอแล้วนะครับ ว่ามีการติดเชื้อตรงนี้ทางสาธารณสุขของเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้ได้ลงพื้นที่นะครับนำผู้ติดเชื้อเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ที่ไม่ติดคือที่ไม่ไม่ ไม่สัมผัสใกล้ชิดมากเนี่ยก็ให้เขากักตัวอยู่บ้านนะครับ แต่ถ้าคนใหญ่ที่ มีความใกล้ชิดมีความสนิทสนมกันมากๆเนี่ยก็คือให้ให้ไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลบางละมุงทั้งหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็อีกล็อตหนึ่งนะครับที่เราพาเข้าไปอีกชุดหนึ่งแต่ชุดที่ตรวจเมื่อวันอังคารนะครับ ไม่มีคนติดเชื้อเพิ่มนะครับ ก็มีแค่สี่คนนะครับ รายงานผลล่าสุด
แล้วในส่วนของสถาน
ให้ทางฝ่ายป้องกันโรคของเรานะครับ ลงมือทำความสะอาด แล้วก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้นะครับ แล้วก็ ให้ทางตลาดเนี่ย กำชับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ให้ให้ใส่แมสทุกคนแต่ปกตินะครับ ที่ตลาดเนี่ยเราก็พยายามรณรงค์บอกว่าให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยระหว่างที่มีลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยให้ใส่ตลอดเวลานะครับ ก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าต้องใส่แมส ครับก็ลงไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยด้วยว่าณเวลาเนี้ยตลาดใหม่เรายังไม่ได้เป็นคลัสเตอร์นะครับ
จะมีการลงพื้นที่พื้นที่ไปตั้งจุดคัดกรองไหมคะเมื่อเจออย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
จุดคัดกรองเนี่ยเราเรามี
เออหมายถึงคัดกรองโควิดอะ
จุดคัดกรองโควิดตอนนี้เราพยายามให้คนที่ คนที่ใกล้ชิดเนี่ย ไปตรวจทั้งหมดนะครับคนใกล้ชิดคือกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยต้องตรวจทั้งหมด แต่ว่าคนที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยก็จะให้กักตัวอยู่บ้านนะครับ ก็ตอนนี้ที่ไปตรวจอยู่ก็ประมาณสักเจ็ดแปดสิบคนนะครับ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง แล้วก็ยังไม่มีรายงานผลว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ เรื่องคลัสเตอร์นะครับ คือคลัสเตอร์เนี่ยต้องติดกันเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างตลาดใหม่นาเกลือเนี่ยมีทั้งหมดหกร้อยแผงเนี่ยก็มีผู้เป็นแม่ค้าเนี่ยสี่แปดร้อยคนนะครับ แต่ว่าการติดเชื้อเนี่ยมีแค่สองมีแค่สี่คนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดเชื้อภายในวงกว้างภายในตลาดนะครับ คือเป็นติดเชื้อมาจากบุคคลภายนอกมาให้กับบุคคลที่เป็นแม่ค้านะครับ แต่ว่าจากแม่ค้าเนี่ยก็ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้กระจายไปทั่ว ยังไม่ได้กระจายไปหาบุคคลข้างเคียงนะครับ ก็ยังถือว่าอันนี้มันยังไม่ได้เป็นคลัสเตอร์คลัสเตอร์ใหม่นะครับ